มามา
พี่เกต และยังมียังมีอีกที่ไอ้บัสแชร์จอไก่เฟิร์สเล่นโป๊กเกอร์ ยังมีอีก
โอ้โห
เอาง่ายๆมันกำลังเล่นกับระบบ
สภาหน้าคุ้นๆนะ
ไอ้บอล มันมีระบบฮึมที่กูเพิ่งได้ข่าวสารมาแชร์จอในดิสอีกกูยังมีอีกดอกนะ เอาไป
อันนี้จากระบบเหรอ
อันนี้
อันนี้อันนี้ระบบใหญ่เหมือนกันอ่ะพี่เกตอ่ะพี่เกตบอกไประบบนี้เป็นไง
โหของจริงไง
หมึกบอลเรียกเรียกมาทั้งแก๊งเลยก็ได้ไหมจะได้เคลียร์ปัญหากันเลยเดี๋ยวพี่สรุปให้
ได้ครับพี่
จบละ
คิงมาละ
แล้วได้หมึกบอลไปเรียกไป
เออเดี๋ยวฮะกูไม่ใช่เด็กเดินมึงไปดิ มึงใช้กูเหรอ
ไปเลย
เอาไว้มึงอะไปไอ้เชี่ยรีวาย
อะไร
ไปไปมึงไปเลยไปเรียกน้องๆมา ไปที่
กูเด็ก
เออ
เอากูเลยนะ
ไปไปน้องไปไปไป เดี๋ยวสมที่เป็นเด็กเดิน
ลากแชทไปแล้ว
ระบบใหญ่เหมือนระบบใหญ่จะมานะเนี่ยสภาหน้าคุ้นๆเลยแบบ อันนี้เหมือนน่าจะเป็นระบบใหญ่
ระบบใหญ่
ตามแต่ไอ้เขือมันเอามึงยับไปนะตาม
ด่ามีเหี้ยอะไร
มันเอามึงยับไปนะ มันเอามึงยับเลยมันเอามึงยับ
มีใครว่าเพื่อนกูปะ
ไอ้เขือไอ้เขือ
โอเค
มันด่า
พี่ชอนไม่เคยดูอะไรแล้วมันเกิดเออ
ด่า
กูด่ามันก่อนนะ
ล้อเล่นระบบอ่ะ
มันมีปัญหากับระบบใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอพูดก่อนเรื่องเรื่องเรื่องแรกเลยนะเรื่องแรกเลยคือเรื่อง เรื่องใบเนี่ย ทั้งสองแก๊งเลยนะทั้งสองแก๊งเลยพี่พี่จะ ขอร้องแล้วกันว่า ถ้ามีเรื่องใบ มีซื้อขายมีนู่นมีนี่อ่ะ พี่ถ้าถ้ายังเห็นพี่เป็นพี่เนี่ยหรือว่ายังเห็นกูเป็นเพื่อนเนี่ย บอกน้องๆเลยว่าแจ้งเข้ามา เพราะว่าพี่ก็ ก็ไม่ชอบอยู่แล้วเรื่องเรื่องเรื่องอะไรพวกเนี้ยแจ้งเข้ามากันเลยแจ้งเข้ามากันเลย ตรงนี้จบไป จะมีกี่ใบใบอะไรกี่ใบเต็มเต็มเต็มที่เลยตรงนี้กูขอแล้วกันถ้าถ้าถ้ายังเห็นกูถ้ายังเห็นกูเป็น เป็นพี่อยู่หรือว่าเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่เนี่ย แจ้งกันเข้ามาเลยโอเคเรื่องแรกเรื่องสอง เรื่องสองสิ่งที่มันจะเกิด ก่อนก่อนก่อนจะเกิดเรื่องนี้ก็คือเรื่องเรื่องที่ มันมามามาแล้วมาไฟนู่นมาไฟช้ามาไฟเร็วประมาณนี้ จริง ๆอ่ะตัวพี่เนี่ยย้อนย้อนย้อนไปดูทุกที่แล้วแหละย้อนย้อนดูหมดเลยว่าก็ก็ยังมีเรื่อง ปรับเลย ปรับ ช้าอะไรประมาณนี้ เรื่องเรื่องนั้นอ่ะ เดี๋ยวพี่จะปรับให้หลัง หลัง story จบ อืมเพราะว่าจริง ๆ ตรงนี้มันก็ไม่ได้ ทางทางสภาเองก็ไม่ชัดเจนด้วย เดี๋ยวปรับ
ปรับไม่ปรับไม่มีใครซีเรียสนะพี่ซีเรียสเรื่องอื่นเปล่า
อ่ะโอเคพี่พี่พี่พูดให้ฟังเฉยๆว่า ว่าว่าให้มันเป็นแบบนี้แล้วกัน อ่า
ผมครับเข้ามาฝากกดติดตามด้วย
อืมเพราะว่าพี่พี่รู้อยู่แล้วแหละว่าเรื่องเนี้ยมันผิดมันถูกอะทุกคนรู้อยู่ใน รู้รู้อยู่ในใจอยู่แล้ว ว่ามันผิดหรือว่ามันถูก จริง ๆ ก็เดี๋ยวไปว่ากันหลัง story จบแล้วกันตรงนั้น มันไม่ได้เรื่องใหญ่ อืม แต่เรื่องใบเนี่ยพี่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 ฝากนิดนึง พี่พี่พี่ฝากนิดนึง แล้วก็เรื่อง เล่นต่อเนี่ย อันเนี้ย คุยกันได้เลย ตั้มคิดว่าตั้ม อารมณ์เบาลงลงลงแล้วหรือยัง แล้วก็หมึกด้วยฝั่ง SMD ด้วยถ้าใจพี่เนี่ยก็อยากอยากอยากให้มันเล่นจบ แต่ถ้าตกลงกันว่าไม่ไม่ไม่เล่นเนี่ยก็ก็จบก็จบไปไม่เป็นไรตรงนี้ อืม
จำฟ้องจำฟ้อง
ตรงนี้ไปคุยกันก่อนเลยก็ได้นะ จริงๆเดินแยกเดินซ้ายเดินขวาไปเลยว่าถ้าอยากเล่นกันต่อก็เล่นได้ แต่ว่าพี่ก็
มาครั้งแรก
อาจจะมีตั้งกฎเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย
เออ
เพื่อไม่ให้อารมณ์มัน มากไปกว่านี้ พี่ก็อยู่ในหัวแล้วแหละตรงเนี้ย แยกคุยได้เลยว่าจะเล่นต่อไหมคุยกันได้เลยนะ แต่ถ้าเล่นต่อ ต่อไปนี้ถ้ามี ใบอะไรเกิดขึ้น แค่สองใบพี่ตัดจบเลย ตรงนี้หมายถึงใบใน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  story เท่านั้นนะไม่เอาแบบย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลังอะแจ้งเข้ามาเลยว่า หลังจากนี้ถ้ามีใบอะไรเกิดขึ้น แค่ใบหรือแค่ใบเดียวก็พอ พี่ตัดจบเลย อืม
แล้วไอ้ไอ้ส่วนที่ น้องรู้ตัวว่าทำผิดนี่ให้ให้แจ้งได้เลยไหมครับ
บอกไปแล้วบอกไปแล้วตรงเนี้ยถึงถึงไอ้นี่เลยถึงอยากอยากเล่นกันต่อไหมบอล หมึกอยากเล่นกันต่อไหมจริง ๆ มันก็ เรื่องนี้มันคุยกันได้นะเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มากที่จะ มานั่งฆ่าแกงกันขนาดนั้น เพราะว่าเอาจริงกูเข้าใจอารมณ์ทั้งสองฝ่ายเลย อืม
คุณก่อนไหมตั้ม
ไดไดมอนเฮดแล้วแต่ไดมอนเฮดเลยครับ พูดก่อนเลยก็ได้ครับ อยากเล่นไหม
ครับ
บอลอยากเล่นไหม
พี่เมื่อกี้พี่ตอนอยากเล่นใช่ไหมพี่ เล่นเล่นให้จบก่อนก็ได้ครับ
ถ้าเล่นต่อขอขอเขาไอ้นี่ได้ไหมพี่
จะจะเล่นถูกไหม
อุ้มอะ
น้องในแก๊งพี่เมื่อกี้เท่าที่ฟังก็คงอยากเล่นก็เล่นเล่นต่อเลยครับ
ไม่ไม่เอาเอาแล้วแล้วแต่ตั้มเลยตอนเนี้ย
ก็นี่ไงก็เล่นเล่นต่อเลย
โอเคงั้นงั้นอย่างนั้น พี่ขอตั้งกฎไว้หน่อยถ้าต่อไปนี้มีใบเหลืองแม้แต่ใบเดียวพี่พี่ตัดจบให้ให้อัตโนมัติเลยนะ หมายถึงเดินหน้าต่อนะหมายถึงเอ่อตั้งนับนับตั้งแต่ story นี้นะณณณตรงเนี้ยหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้ามีใบเหลืองพี่ตัดจบเลย อยากให้เล่นกันอยู่ในกฎอยู่ในกรอบกันนิดนึง อืม
อยากให้มันต่อจากเมื่อกี้แบบว่าเราชนะแล้วอะ
ไม่ได้ไม่ได้ตัดตัดเลยจบช่องไหมทุกวัน
ตรงนั้นนะพี่เข้าใจอยู่ไอ้เมโลก็หลังจบแล้วกัน อันนี้พี่รับปากว่าจะจัดการให้
เมโลไปแล้ว
แต่ว่าเออเมื่อกี้เสียงใครวะน่ะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน
เด็กใหม่เด็กใหม่
หลอนหลอนฟังจนหลอน
โอเคครับ
มึงจะมานั่งทะเลาะกันทำไมถูกไหม
แล้วเรื่องวันเนี้ยพี่เรื่องไฟแรกอะไฟที่พวกผมเนี่ย
เที่ยงเที่ยงคืน
ก็เดี๋ยวเขาบอกเขาจะจัดการให้นี่ไงบอล
พวกผมเสีย timing อะ
อันนั้นเข้าใจแต่แต่จริงๆมันก็เป็นต่อให้ผิดจริงๆมันก็คือการปรับบอลอืม
อืม
ตรงนั้น
ไม่ต่างจากเบรกกิ้งเลยงูนี้ผมไม่ผมไม่พร้อมผมก็ไม่ต้องทำไปอย่างนั้นก็โดนปรับเอาดีกว่า
มันเป็น ตามกฎอยู่แล้ว
อะไรพี่
มันมันก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ไงถูกไหมบอลที่นี่มันเป็นอย่างนี้ อันนี้พี่ก็ต้องพูดตามหลักความเป็นจริง ที่มันเกิดขึ้นมาโดยมีไม่ต่ำกว่าห้าเคสแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง
ตั้มตั้มตั้ม
ครับ
ตั้มตั้ม
ครับครับพี่เปา
เออพวกพี่ไม่อยากเล่นแล้วอะได้ไหมไม่ใช่แบบเราไปแล้วอะเล่นไปมันก็จะมีความรุนแรงกว่านี้เพราะปกติมันก็รุนแรงอยู่แล้วไงแล้วยิ่งมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นอีกอะมัน
ไปเลย
มันไม่มีความสนุกทั้งคู่แล้วอะครับ พี่กลัวมันจะเกินเกมไปอะครับ มันจะไม่ใช่เกมแล้วครับ
ยังไงก็ได้
มันจะเป็นการด่ากันแล้วครับ
จบไอ้ถ้าถ้าถ้าหมายถึงเรื่องความรุนแรงมันจบไม่จบเหมือนกันหรือเปล่าพี่เปาถ้าจบไม่จบเหมือนกันหรือเปล่าคนคนมันจะเกลียดมันจะทำทำลายกันจบไม่จบมันเหมือนกันหรือเปล่า
ก็อยากให้เกียรติไปมาก
มันต่างอะไรกันนะพี่
เขาเขาพี่เขาเข้าใจแต่พี่ไม่อยากให้เกียรติกันไปมากกว่านี้เพราะถ้าเล่นกันไปอ่ะไม่ได้เกลียดกันมากกว่านี้อยู่แล้ว ถ้าได้เกลียดกัน
แบบมันมีมันเอาไปด่ากันในตอนไฟแล้วเนาะแบบจะเอาเรื่องพวกนี้ไปด่าไปด่าไปอะไรกันแล้วเนาะในไฟอะแบบไม่แค่เกมแล้วอะ
อืมงั้นก็ไม่เล่นต่อก็ได้ อันนี้ก็ได้ ก็ก็ ก็ตามนั้นก็ตามนั้นก็ตัดจบให้ แล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์เรื่องสิ่งที่มันมีปัญหา ให้มันเป็นเป็นไปตามกฎ แล้วก็เรื่องเรื่องใบเมื่อกี้พี่ก็บอกแล้วว่า แจ้งกันเข้ามาเลย พี่พี่พี่ขอแล้วกันตรงนี้ ให้มันให้ให้มันโดนกันให้หมด มันจะได้แบบกลัวกฎกันสักที เพราะว่า story นี้ก็มีหลายคนที่ไม่ไม่กลัวกฎเหมือนกัน โอเค ก็ตามนั้นก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปคุยกับน้องๆก่อนครับที่บ้านงั้นไปรวมบ้านไป เอาไปคุยเรื่องแจ้งใบด้วย
ผมครับ
คนที่ทำผิดอ่ะ
ครับครับเฮ้ยออกมาครับ
จะมีสงครามเกิดขึ้นนะทุกคน ไปไปไปพวกมึงไปก็ได้นะไป
ขอบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แองบอลเอาไม่อยู่หรอกสงครามนี้
ไปเจอกันอะไรกันได้
มึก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 
ครับ
มาคุยกับสอนหน่อยเรื่องเรื่อง
ไปไป